ก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนคนดูทุกๆคนทำการเพิ่มยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดของในตัวแพลตฟอร์ม TikTok กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนเป็นยังไงนะครับผมให้คนดูที่สนใจทุกคนมาดูแล้วก็ทำตามผมกันไปได้เลยโดยขั้นตอนแรกก่อนอื่นกันเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ให้ สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานกันได้แบบง่ายๆกันได้นะครับผมโดยที่ไม่ต้องยุ่งยากในการค้นหากันเลยเนาะและพอเราได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ให้เราได้ไปทำการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันไปก่อนได้เลย พอเราได้กดเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการสมัครหน้าต่างตรงด้านนี้เขาก็จะเป็นแบบนี้กันเลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการสมัครสมาชิกกันได้ โดยการสมัครนะครับผมจะให้เราได้สามารถที่จะกรอกข้อมูลตามที่เขาได้กำหนดกันเอาไว้แบบนี้เลย หรือว่าใครนะครับผมที่มีบัญชี Google Gmail อยากจะสมัครกันแบบง่ายๆสามารถที่จะเลื่อนลงมานะครับผมแล้วก็สมัครผ่านนะครับผมบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันได้เลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกแบบนี้ หรือใครนะผมที่มีบัญชีกันอยู่แล้ว หรือว่าสมัครกันไปเสร็จแล้วก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย และทีนี้นะครับผมก็ให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH ในตัวของเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นประมาณนี้กันเลย มีหมวดหมู่บริการนะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานและทำการกันไปได้ จะมียอดเงินอยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับคุณผู้ชมคนใหม่นะครับผมได้มาดูและเช็คกันก่อนได้เนาะว่ามียอดเงินที่นำมาใช้งานในส่วนหน้าต่างแรกตรงด้านนี้ไหมหรือถ้าหากเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกแล้วอาจจะไม่มียอดเงินหรือว่ายอดเงินไม่เพียงพอ เราก็จะได้กดเข้ามาแล้วผมที่หน้าต่างตรงด้านนี้กันไปก่อนได้เนาะที่หน้าต่างของการเติมเงิน เราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงิน หน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็จะเป็นหน้าต่างให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้นะครับผมได้ด้วยช่องทาง 5 ช่องทางกันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างสแกน QR Code นะครับผมจะเป็นช่องทางอย่าง True Money Wallet จะเป็นอั่งเปา Wallet นะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางอย่าง ChilPay หรือคริปโตเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้เลยเนาะ ผมว่านะครับผม2ช่องทางนี้คนดูทุกๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะผมอย่าง True Money Wallet หรือสแกน QR Code ผ่านทุกธนาคารเนาะแล้วเขาก็จะมีขั้นตอนในการเติมอยู่แล้วนะผมเราก็ลองอ่านได้เนาะเผื่อหลงลืมยังไง หรือจะเป็น ChilPay นะผมก็สามารถที่จะลองเติมได้นะผมเพราะเขายังมีช่องทางให้เลือกเติมกันอีกหลากหลายนะผมมากมาย ช่องทางประมาณนี้กันเลยเนาะ ผมอาจจะพูดเร็วกันไปบ้างนะครับผมก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยหากว่าฟังกันไม่ทัน และทีนี้ถ้าหากเราได้เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วเราก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้นะครับผมเรากดย้อนกลับมากันเลย และทีนี้นะครับผมเราต้องการจะทำการอะไร หากเราได้กดย้อนกลับมากันแล้วที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ เราก็มาทำการเลื่อนนะครับผมที่ส่วนของแพลตฟอร์มเราก็ไปก่อนเลยก็คือ TikTok เนาะทีนี้ก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวของหมวดหมู่นะครับผมที่ต้องการก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดคนดูสตรีมไลฟ์สดนะครับผมเลื่อนหาดูกันเลย เหมือนจะอยู่ล่างๆนะครับผมลองเลื่อนมาดูกันเลยเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็จะมี3หมวดหมู่แบบนี้กันเลย อย่างในตอนนี้นะครับผมจะขอเลือกหมวดหมู่ไปอันที่2ก็แล้วกันเนาะก็ให้กดคลิกเข้าไปกันได้เลย แล้วพอเลือกกันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวหมวดหมู่แบบนี้ เราก็มาทำการเลือกที่ตัวของบริการกันได้เลยนะครับผมว่าต้องการจะทำบริการไหนก็คือ rate ราคา ผมจะขอเลือกเป็นอันแรกนี้เลยก็ให้กดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้แล้วทั้งในตัวหมวดหมู่และบริการได้แล้วแบบนี้ ทีนี้ให้เรานะครับผมได้กดย้อนกลับมาที่ในตัวของไลฟ์สดเฟซแอน TikTok ของเราเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ก็ไลฟ์สด TikTok นะครับผมคัดลอกลิงก์กันมาแล้วก็ลิงก์มาวางได้วางลิงก์กันได้แล้วแบบนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไป และพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แล้วนะครับผมตามที่ต้องการทีนี้ให้กดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยเนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับขั้นตอนและได้สั่งซื้อกันไปแล้วเขายังจะมีตัวออเดอร์ของตัวเว็บไซต์นะผมขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้ให้กับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้ว ก็จะเป็นตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้เราก็สามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ตรงหัวข้อตรงด้านนี้กันได้นะครับผมหรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้เผื่อว่าใครที่สั่งซื้อกันไปแล้วอยากที่จะเข้ามาเช็คดูรายละเอียดของตัวออเดอร์ว่าเป็นยังไงหรือว่าสั่งซื้อกันไปแล้วมีการผิดพลาดอะไรไหมหรือถ้าหากได้เข้ามาเช็คดูกันแล้วออเดอร์ไม่ได้ขึ้นแบบของผมอาจจะขึ้นมาว่ามีการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาขัดข้องเราก็ได้กดย้อนกลับมาที่ตัวหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปได้นะครับผมเพราะเขาจะมีหัวข้อของการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้นะครับผมให้กับคนดูทุกๆคนสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปกันได้เพื่อที่จะเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินกันได้นะผมอยู่2ช่องทางกันเลยไม่ว่าจะเป็นช่องทางอย่างตัวช่วยเหลือนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางอย่างช่องทางไลน์เราสามารถที่จะเลือกกันได้นะผมในการแจ้งปัญหากันเนาะอย่างตัวช่วยเหลือเป็นการแจ้งผ่านเว็บไซต์โดยตรงโดยการเข้ามากันแล้วก็เลือกพิมพ์หัวข้อหรือว่าจะพิมพ์ข้อความเลขออเดอร์ไปเลยแล้วก็สามารถที่จะทำการได้หรือหากใครนะผมที่อยากจะแจ้งปัญหาแอดมินแบบเรียลไทม์ผ่านช่องทางไลน์โดยตรงนะผมก็สามารถที่จะแอดไลน์เพื่อทำการคุยกับแอดมินนั้นได้เลยนะครับผมก็จะเป็นการติดต่อสอบถามกันได้แบบตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยหรือหากใครนะผมที่ได้ใช้งานกันไปแล้วนะครับผมไม่ได้มีปัญหาข้องยังไงแบบไหนอาจจะสั่งซื้อตามผมกันไปแล้วตั้งแต่ตอนแรกก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลยนะครับผมก็กดลองย้อนมาดูเนาะ ผมว่าจะพาคุณผู้ชมมารีหน้าจอดูสักหน่อยนะครับผมแต่ก็เหมือนไม่ต้องแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ยอดคนดู stream ไลฟ์สดเหมือนกำลังดำเนินการขึ้นมาให้กับผมแล้วนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยก็จะประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่ยอดคนดู stream ไลฟ์สดของ TikTok เราก็ได้กำลังใจเพิ่มมาจุดใกล้จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะก็เหมือนเว็บไซต์กำลังดำเนินการขึ้นมาให้กับเราเรื่อยๆนะครับผมก็จากเมื่อกี้ของเดิมอยู่ที่1กันเลยก็คือผมคนเดียวนะผมแต่ว่าสั่งซื้อกันไป100ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น55กันแล้วนะครับผมก็ขาดเลยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะขึ้นมาจนครบแล้วเนาะในการสั่งซื้อก็ไม่ต้องตกใจหรือว่ารีบกันมากนะผมเพราะว่าเราสั่งซื้อยอดกันไปแล้วนะผมไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็เว็บไซต์จะมีเวลาในการดำเนินการขึ้นมาให้กับเราหรือว่าจะขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็คอยเช็คกันไปก่อนได้เนาะก็จะเป็นประมาณนี้และถ้าหากใครที่ได้เข้ามาทดลองใช้งานทำตามผมกันไปแล้วนะผมรู้สึกสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆได้ลองเข้ามาใช้งานทำตามเองดูในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้อที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมที่เขามาแนะนำเพื่อนให้กับทุกๆคนสามารถที่จะกดเข้ามากันได้นะครับผมเพื่อเข้ามาแล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองเพื่อเป็นการแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักนะผมเขาได้เข้ามาในตรงเว็บไซต์เพื่อได้มาใช้งานทำตามกันได้ในตัวเว็บไซต์โดยตรงกันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะหากว่าสนใจก็ลองเข้ามากันได้เลยนะผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วด้วยหากว่าสนใจก็ลองเข้ามารับชมกันดูหรือหากใครที่เข้ามารับชมทำตามกันไปแล้วและรับชมจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ